ล้างมืออีกก่อน
ล้างสามเทื่อเลย ล้างจนมือหลอนไปเลย
มาใส่นี่นะ
เนี่ย
ตายกับเขามันมาหลายอย่างแท้
เมียมึงกับตัวผัวใส่
สบายดีเด้อพี่น้องปองไปสู่สุคนเนาะวันนี้มากินข้าวแลงกันนะพี่น้องเด้อ
ได้ช็อตเด็ดแต่เมื่อกี้
ว่าเออ
มืออ่อน
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
กับปิ้งปลาน้ำ
ตำบักหุ่งพี่น้องนี่ได้คอยนี่ตำ
นี่อันนี้หมูนี่เด็กขึ้นมาไหวพี่
อืม
หมูหมูลูกไส้ละ
หมูหัน หมูหันหมูหัน
น้ำพริกแก้วเนาะ
ยกไปบ่เขา
มามามา
มามา เจ้าของกับบักหุ่งนี่เนาะ
หมูหัน
เฮ้ยพี่น้องเนาะ เขาแรกเนาะมี ไม่แดงบางว่าสินอนรับเนาะ
บ่ได้
เมื่อคืนนี่เป็นกันยากเมื่อคืน อ๋อ
อืม
เนี่ยนะ
เก้าอี้มีเยอะแยะแต่ว่าผมมีเอามานั่ง
หมอจังสิละ
นี่เขาแบบทหารเนาะอยู่หอบอ
ใส่ใส่
อืม
ทหาร
แกงไข่มดแดงเนาะอีกว่าหาเออใส่ไข่มดแดงน้ำบ่
ทำทาทำทานั่ง
บ่บ่บ่
เขามาใส่
บ่บ่มา
เพราะมันมีไข่มดแดงแล้วค่ะ
นี่เขาใส่จ้ะ
อืม
จะใส่คอยจ้ะ
เย่ ไข่มดแดง
ไปหมดแล้ว
ไม่ชอบแต่ไม่เห็นเนาะ เราคิดว่านอนดีเลย
บ่เห็นไข่มดแดงเพราะอยู่กันบ่มักใส่ไข่มดแดงอยู่แล้ว
ทำไม่อย่างไร
มาใช่เหรอเพราะว่าตอนมามันติดมามันถัง
สงสัย
มันคูใส่กันแบบ
เขาสื่อเอา
เออสงสัยตอนเพิ่นแซงอ่ะมันแดงพูดแรง
อืม ตอนเป็นเสียงหัวเนาะ
แม่น
ปักเกษตรพี่น้อง ปักเกษตรเอาอยู่กลางล่างนี่แหละอยู่พื้นเท่านี้แหละ
ไม่อยู่พี่ต่อไม่อยู่พี่ใจกู
อันนี้ออก แล้วก็เห็นว่าอยู่จากเราเขาสิหวังฮะ
ได้ยัง
ถ้าชายมือสองไปใส่แม็กเนี่ยเขาก็ยังบอกฮะ
ตรวจไปจังหวัด
เขาว่าต้องใส่แม็กด้วย คนที่เขาสั่งเขานะ เขาว่าใส่แม็กด้วยว่ะ
ป้าบ่มีไผลงไผมีแต่ลงตำบักหุ่งวันนี้
มา เดี๋ยวหนุ่มบ่าวลาวเข้าไปแต่ไปยังได้ตำหุง มา
บ่บ่อยากแล่นน้องข่อยบ่
ไปคอมงแล้วเหมือนแรกเลย
มันปลุกต้องลุกเลย มึงลุกเลยนะ
มันจะว่าผ้าไม่ม่านไป
อืมให้รวมกันเนาะ
แล้วประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนะฮะ
สองเดือนเหรอ
อืม
กำลังขาด
อืม
อืมแล้วตำบักหุ่งแสบเด้อ
บ่
อืม
ว้าให้กับว่าอย่างสั่นเนี่ย
เขาประสบบ่ฮู้ดิ
อืม
บ่เสียอีอะไรเนี่ย
เขาก็เปิดเบิ้ล
ผมกลม
ก่อนอื่นเราต้องซีบปลาแหลกก่อนเนาะ พอปลาแหลกมันเส้นปานไหนถ้าจังกา
อื้อเอานี่แซ่บเลยบัดนี้
อืม
อันนี้เดี๋ยวบ่
แกงไม่แซ่บ ไม่แซ่บเลย
ต้องส้มเสื้อเอาเนาะฝีมือเรา
มีแต่แนวแสบๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ที่
เด้อเด้อว่าหิวข้าว
โอ้ย
มามาพี่น้อง
กินกับเพชรหั่นกับฮ้อนนี่กับเพชร นี่บ่มีกิน
เนาะแกวองกันคักเลย ตรงนี้เขาไม่กินน้ำมันดอก ตรงนี้เขาไม่กินน้ำมันดอกไม่ย่างรั่ง
อุ้ย
เฮ้ไม่ย่างรั่ง เฮ้ เพื่อตีใส่ใหม่อีก
อย่าไม่พอ
ฮะเฮ็ดพอวะ
แล้วพอดีดตั้งปักเลย
โอ้
ไม่พอเซปาก
เนาะ
อุ้ย
คันไม้อยู่ไกลๆมันก็จะย่างครับเนาะ
โอ้ตำแหน่งก็ได้ยินนะนะเออจะไม่ได้ยินดิ
ว่า ต้องไปย้อนเบิ่งใหม่เนาะ
ดังบัก
สิเอาจังหวะนี่มาทางหน้าเลยอ่ะป๊อกป๊อก
ดังบักแห้งครับ
มือแม่ได้กินนี่มันตลกเกิน
อืมหอมบ่
ความอย่าง ผมเป็นผมเป็นกินหอมกินบูด
หมอรับรับแป้งสวมใหม่แล้ว
หอมสมๆเป็นบ่ หอมสมๆเป็นบ่
อืมใช่แล้ว
เอออันเนี้ยมันบูด คุยเขาเขากระเด็น
ใช้กาเจ้าเขาหอยเจ้าไม่นะเบ้อ
จกเนี่ยจกเนี่ยบ่ถือแล้วให้เราไปจกเองไปให้เราห่อนเองแล้ว
สงสารแล้วเนี่ย
ไปใกล้ๆไปใกล้
มีแต่หน้าแสบๆเนาะ
โอ้ย
เขาเขาหอนๆงั้นก็นี้เลย
มือเนาะพี่น้องเขาสิไปยามหนูเหมือนกันมือ
ยำหนู
ๆจะเข่าเลยพี่น้อง
เอาไปวะเอาไปวางหนูไว้อ่ะ
ไม่ใส่กราฟเลยป่ะฮะ
อืม
ไม่ใส่อยู่ใส่
อยากได้ทำนี้ก็ได้
หนูเขาจับสะดุดเลย จับสะดุดเลย
ก็กินข้าวแซ่บมาที่มันนี่สิเบิดตีตีก็
ไม่ไม่ใช่
มึงจะสั่งมึง
เนี่ย
บ่อันนั้นเด้
อ๋อ
หมู
หมูอันนี้
อ๋อ
โอ้ยสงสัยอะไรนะก่อน
มันเป็นเรื่องเดียงเนาะ
มันอยู่บนแสบมันเลยสงสัยหลาย
คิดว่าผาสะบงกูบ่า
มันอยู่ในนี่กินได้เบิ้ลเล่นไม่ได้ถ้าถ้วยก็บวงนะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นผมผมเดียวเอง
ไม่เข่าปากเนาะ ไม่อย่าง
เลิกกินตำบักหุ่งเด้อ
อ๋อปิ้งปลามากินตำหุงกันเนี่ย
กินรสเอา
เก่งใจมึง
อืม
มันต้องกินนะมาปลาเนาะ
อืม
ก็ปากเลย
มึงเป็นเนาะ เอาบีบีพี่น้อง ปลาปากเป็นได้เนี่ย
ทางนี้แต่ผัวกับเมียบนดึง
ผัวกับเมียมันมักแต่หางเว้ย แบบอยู่รักสักเอ็ดเลยปลาลุกมาแต่หัวพี่น้อง บ่
เลี้ยงปลาดุกมีแต่หัวมา
เออ บักกะโพดกับปักหนึ่งแบ่งครึ่งกัน <laughs> หมอนี่ให้ป้ายเขาได้กก กันปลาดุกเขาไหลหัวมันไหลหางเขาก็เปลี่ยนถุงมาแล้วเขาอยากไหลหางเนาะ
บ่เจ้าก็บ่กินหัวปลาดุกล่ะ
<laughs>
บ่รู้ว่าปลาคอก็อยากได้ฮะ
เขาแรงซุ่มเซี่ยวเนาะไอ้น้องเฮา
บ่ต้องเครียดบ่ต้องเครียดเรื่องโควิดนะ
ขอน้ำกัน
เนาะ เพิ่นหนาเพิ่นบอกว่ามื้อเฮือนกักอีกสิบสี่มื้อเพิ่นว่า
อืม
พี่ซิวหรอบ่
แม่น
เอาไปซุ่มมึงเว้นนี่เด้อ จากเมืองเพิ่นลงมามื้อนี้เนาะ เพิ่นซื้อขนมปังมาให้กิน
กับนมเนาะ
ขนมสีไหม
เพิ่นให้แมสพร้อมอีกเด้
เพิ่นให้ผาไม่บอก
ว่า แม
<laughs> เออบ่
สฮัลโหล
แมสบ่
เออ
ลาวเฮาก็เอิ้นผาใหม่แล้ว
แม่นบ่
อือ
เป็นจานแน่เนาะ
เออ มันบ่แม่นโซฟีได้ผาใหม่เป็นผาปิดปาก อืมเขาว่าตัวโดดจังเจ้าก็ได้คนบ่ซื้อสายวะ
บ่เป็นฮ้อนนี่
ยังหอนบ่
เนี่ยออกมันจะออกพืช
เมื่อกี้เขาหลีปากโคมา ไปละ ห้องน้ำบ่
ง่วงเหรอ
เปล่าแล้ว น้ำนี่คนจ่ายได้อยู่หาพันก็สี่พัน
ขาตกน้ำบ่
เงินกี่ก็เบิดแล้ว
เอาลงไฟก็ได้
มีแต่เงินดอนนะ
เนาะ
สั่งเหือ
มาลาวนี่ไม่ได้ใช้เงินกีบแล้วพี่น้อง
คำนี่เลยมันก็หมายตุ๊กหนึ่ง เราตุ๊กหนึ่งครับ
สองตู้ผมบ่
กินกัน
แต่ถ้าเมื่อเอาแบบเมื่อนั้นเนาะ ก็ใจเงินเดี๋ยว สนใจว่า ตรงนี้ยังก็ไม่ขายแล้วเงินหาอย่าง
ทุกคนนี่
ดูกระบวนทำเมื่อไหร่ก็นั่งไปกินเอาอะ
<laughs> เก็บเงินคนอยู่วะ
เบิ่งทีมงานนักกินพี่น้องคนหิวน่าจะเนาะ อ๋อ